ค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะสี่ประตูให้ชมนะคะ รถคันนี้เป็นรถ Toyota Vigo สี่ ประตูนะคะ รถปี สองพันสิบสอง ราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะคะ ปี สองพันสิบสอง หนึ่งแสนหกหมื่น บาท เครื่องดี ช่วงล่างดี คัสซีสวย แอร์เย็น ภายในกว้าง ใช้งานได้ปกติ ขับขี่ได้สบายนะคะ รถอยู่ที่บางเลน จังหวัดนครปฐมนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ คันหน้าเดิมๆ รถสภาพเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถได้โดยตรงนะคะ ติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดหมายวันเวลาเข้ารับชมตัวจริงและทดลองขับตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารให้เป็นที่พึงพอใจด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพราะทางด้านของแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านได้ชมกันเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ